อุ๊ย ทำไมบรรยากาศมันวังเวงชอบกลแบบเนี้ยอุ๊ยอะไรเนี่ยทีมงานไฟเสียหรือเปล่าเออทำไมมันมืดจังเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคค่อยอย่างชั่วหน่อยนะคะโอ้โหเมื่อกี้ขนลุกขนพองไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะอ๋อว่าแต่ภาษาอีสานคำว่าขนลุกเนี่ยเขาพูดกันว่ายังไงอะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรากันนะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนสิ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าบริเวณยอดภูอากาศหนาวภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่และตรังทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้ากับมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะได้เวลามาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราแล้วค่ะกับคำว่าขนลุกในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับเจ้าของภาษาพี่แป๊ะสุภาพชาย
คำว่าขนลุกในภาษาอีสานบ้านผมเนี่ยเขาใช้คำว่าขนคิงลุก หมายความว่าสมมุติว่าเมื่อคืนเนี่ยเฮาขับรถผ่านป่าช้าผ่านป่าเหี่ยวไปโอ้โหมันมืดครับขนคิงลุกอู้เลยครับเนี่ยหมายความว่าเราขับรถผ่านป่าช้าแล้วก็เกิดขนลุกขึ้นมาครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะค่ะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยสองก็ขนคิงลุกเหมือนกันนะคะไม่ได้กลัวผีหรอกค่ะแต่ว่ารู้สึกปวดท้องเช้าๆแบบนี้เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ